ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ร้านว.เจริญแทรกเตอร์ทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 5 กันยายน 2566 ค่ะ วันนี้ก็มีลูกค้า ทักเข้ามาจบตัวแมสซี่ 2635 ขนาด 75 แรงม้านะคะ จากนครไทยจังหวัดพิษณุโลกค่ะ จบออนไลน์ไม่ได้ลงมาดูรถนะคะ คุยกันแป๊บเดียวค่ะ คุยกันช่วงเช้า 8-9 โมงเช้า ลูกค้าก็โอนมัดจำมาแล้วก็ทางร้านก็จัดส่งให้เลยนะคะ ก็เคลียร์รถขึ้นจัดส่งให้เลยค่ะแมสซี่ 2635 75 แรงค่ะ หน้าร้านนะคะก็มีคูโบต้า L4018 สวยๆเดิมๆค่ะ คันนี้ยังอยู่นะคะ L4018 SP จดทะเบียนปี 65 ค่ะ ตัวรถชุดตักแล้วก็ถังถ่วงค่ะ สวยๆเดิมๆจากโรงงานทุกชิ้นส่วนนะคะ 459,000 บาทค่ะ ถัดมาก็เป็นคูโบต้า L5018 ชุดตักถังถ่วงนะคะ ราคา 399,000 บาทค่ะ เดี๋ยวหน้าร้านเขา เอาตัวนี้ลงมันก็เลยเดินไม่ได้นะคะ ตัวผานพวน 24 6F มือสองของช้างค่ะ พวงละ 35,000 บาทค่ะ ผานพวน SPK ใบ 24 นิ้ว 34,000 บาทค่ะ ผานพวนตาเพชรใบ 22 นิ้ว 29,500 ค่ะ ยกล่องของ DCK 17,500 ค่ะ ขุดมันของตาเพชร 13,500 ขุดมันของ SPK 12,500 ค่ะ L5018 ตัวรถใบดันผานพวน เช็คสภาพไว้พร้อมใช้ค่ะ บวกทั้งงานสีนะคะ 419,000 บาทค่ะ จดทะเบียนปี 59 ค่ะ ยางหน้าใหม่ 1 คู่ ยางหลัง 80% ค่ะ L5018 คันนี้ตัวรถใบดันผานพวน 24 6F นะคะ สวยๆเดิมๆค่ะ จดทะเบียนปี 62 ยางหน้ายางหลัง 70% ค่ะ สวยๆเดิมๆค่ะ 435,000 บาทค่ะ ถัดมา L5018 ยังไม่ทันได้เช็คสภาพนะคะ 395,000 บาท ตัวรถใบดันผานพวนค่ะ L4508 ตัว DT นะคะ แต่ว่าเป็นสติกเกอร์ DI ค่ะ ตัวรถใบดันผานใหม่ตาเพชรนะคะ เพิ่งเก็บสภาพเช็คสภาพบวกทั้งงานสีเพิ่งออกมาโชว์ตัวเมื่อวานเย็นนี้นะคะ ราคา 240,000 บาทค่ะ ตัวรถใบดัน หางใหม่ตาเพชรนะคะ หางใหม่ตาเพชรค่ะ 240,000 บาทค่ะ ด้านหลังก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะ ตัวกลางซ้ายขวาแล้วก็โซ่ข้างค่ะ ชุดไฟท้าย ชุดไฟเลี้ยวหลังคาใหม่เบาะใหม่ค่ะ พวกชุดสลักต่างๆนะคะ 240,000 บาทค่ะ ยันมา EF 453 TLX ค่ะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวไว้แล้วนะคะ ตัวรถใบดันผานพวนค่ะ ยางหน้ายางหลัง 80-90% ค่ะ สวยๆค่ะ รถผ่านการเก็บสีมาหนึ่งรอบแล้วนะคะ ลูกค้าเอาเข้ามา เทิร์นค่ะ ลูกค้าเอาเข้ามาเทิร์นเอารถรุ่นใหม่ออกไปนะคะ ทางร้านก็เลยไม่ได้ทำสีให้ใหม่นะ ค่ะ จะเป็นไปตามนี้ค่ะ 239,000 บาท ฟอร์ดค่ะ ฟอร์ด 6610 180,000 บาทค่ะ ตัวรถใบดัน ตัวรถใบดัน อ๋อ หางไม่มี เดี๋ยว ตัวนี้ขอข้ามไปก่อนนะคะ พอดีเขาโดนขโมยหางไปค่ะ <laughs> ไคโอติ ยัน คูโบต้า 34 ค่ะ ฟอร์ด 7710 ค่ะ หน้าร้านคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ ยันมา 35 แรง ลูกค้าเชียงใหม่โทรลงมาจองออนไลน์ไว้ค่ะ 4708 SP กำลังเก็บสภาพนะคะ ค่ะ พวกโรตารี่มือหนึ่ง พวกตัวตัดหญ้าอะไรก็มีเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สั้นๆ 4-5 นาทีนะคะ ขอบคุณ FC ทุกๆท่าน ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ที่ให้การสนับสนุน ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ ร้านเล็กๆของเราด้วยดีเสมอมานะคะ